เนาะ
ค่ะ
ก็มาแปะดูครั้งแรกก็ประทับใจหายปวดค่ะเหมือนปาฏิหาริย์ค่ะตบมือให้แผ่นแปะนะคะ
ใช้กี่แผ่นคะพี่
ก็
ที่ว่าหาย
ก็ตอนแรกก็ใช้แผ่นแรกก็รู้สึกได้เลยนะคะแผ่นเดียว
แผ่นเดียวนะคะแผ่นเดียว
ก็เคยไปนวดไปอะไรทุกอย่าง
ค่ะ
นะคะก็กลับคืนไปหาหมอหมอก็ให้ยาแก้ปวดมาก็ก็
หาหมอก็ได้แต่ยาแก้ปวด
ค่ะก็บรรเทา
แล้วก็ไม่หายสักที
ไม่หายสักที
แผ่นแปะแค่แผ่นเดียวนะคะแผ่นแปะแผ่นเดียว
ค่ะแผ่นแปะแค่แผ่นเดียวเหมือนปาฏิหาริย์เลยค่ะค่ะตบมือให้อีกค่ะ
ปรบมือให้ด้วยค่ะกับแผ่นแปะตอนนี้ใช้อยู่ไหมคะพี่
ค่ะ ตอนนี้ก็ใช้ตอนกลางคืนนะคะตอนตอนแรกใช้ทั้งกลางวันกลางคืนเพราะว่าตัวเองปวดมาก
พอดีขึ้นก็ใช
ตอนนี้
้
พอดีขึ้นก็ใช้แต่ตอนตอนกลางคืน
ตอนกลางคืน
เพราะว่าทำให้เราหลับหลับ
หลับลึกหลับสบายนะคะ
หลับลึกหลับนานหลับสบายนะคะค่ะ
ก็ช่วยในเรื่องของการไหลเวียนของเลือดอีกตัวนี้
ใช่ ค่ะค่ะ
แล้วตอนนี้หยุดหรือยังคะหรือว่ายังใช้อยู่
ก็ ไม่ค่ะก็ใช้อยู่ก็บางวันก็ใช้ถ้าถ้าบางวันเราไปไหนมาเนาะ ไปไหนไปประชุมส่วนมากจะไปประชุมไปนั่งนั่งอย่างนี้แหละนานก็เรารู้สึกปวดก็มาแปะแปะอีกค่ะ
แต่ก็ดีขึ้นใช่ไหมคะ
ก็ยังใช้ ค่ะแปะแล้วก็ดีขึ้นก็อาการบรรเทาปวดลงปวดแล้วก็ทำให้เราหลับนานค่ะ
หลับลึกหลับสบายนะคะถ้าแผ่นแปะแล้วก็ตอนกลางวันก็ทำงานปกติ
ค่ะ ค่ะตอนกลางวันก็จะไปอย่างนี้แหละค่ะไปอบรมส่วนมาก
ใช่ไหมคะตอนนี้ ไปเรื่อยๆ
อาชีพผู้ใหญ่บ้านก็อบรมอย่างเดียวค่ะ
ไปทุกวัน
ค่ะไปทุกวัน
เดี๋ยวนี้คิดอยากจะตัดขาไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่แล้วนะคะไม่ตัดแล้ว
ไม่ไม่คิดจะตัดขาแล้วค่ะ
ค่ะ
ตอนนั้นอาการปวดไม่มีใครบอกบอกได้ว่าปวดนี้ปวดยังไงปวดปวดบรรยายไม่ถูกปวดมาก
ปวดมาก อ๋อ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ปรบมือให้กับพี่ผู้ใหญ่บ้านนะคะไม่ได้ตัดขาแล้วดีใจกับแกนะคะดีใจกับพี่ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากๆนะคะที่มาให้ความรู้นะคะแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์
ค่ะขอบคุณค่ะไม่ได้ตัดขาแล้วค่ะ